นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติวาระเร่งด่วน ว่าที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ มีมติออกมาเพื่อรองรับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน โดยที่ประชุมมีมติให้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองสี พื้นที่ครอบคลุมสูงสุดสีแดง สิบแปด จังหวัด ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ชลบุรี สมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสาคร ปทุมธานี นครปฐม ภูเก็ต นครราชสีมา นนทบุรี สงขลา ตาก อุดรธานี สุพรรณบุรี สระแก้ว ระยอง และขอนแก่น ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบเก้า จังหวัดเป็นพื้นที่ควบคุมสีส้มทั้งนี้มาตรการสีแดงคือร้านอาหารให้นั่งรับประทานได้ถึง สามทุ่ม ส่วนสีส้มร้านอาหารนั่งรับประทานได้ถึง ห้าทุ่ม มาตรการอื่นทั้งพื้นที่สีแดงและสีส้ม ต้องปฏิบัติเหมือนกันคือ งดการเรียนการสอน ปิดผับบาร์สถานบันเทิง อาบอบนวด ห้ามจำหน่ายสุราในร้านอาหาร งดกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก งดงานเลี้ยงสังสรรค์ทุกประเภท ยกเว้นการจัดในครอบครัวงดกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนมากกว่า ห้าสิบ คน ปิดบริการสวนสนุก และเครื่องเล่นในห้างสรรพสินค้า ส่วนในเรื่องของการเดินทางให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเป็นผู้พิจารณา ยังไม่ถึงขั้นต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์ ทั้งหมดนี้จะมีการนำเสนอต่อสบคพิจารณาอีกครั้ง ในวันที่ สิบหก เมษายน ซึ่งวงรอบของการระบาดและควบคุมโรคอยู่ที่ประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะสำหรับในพื้นที่สีแดง สิบแปด จังหวัด ต้องงดออกนอกเคหสถานในเวลาที่กำหนดหรือไม่ เรื่องนี้รอที่ประชุมสบคชุดใหญ่ พิจารณาในวันที่ สิบหก เมษายนนี้ค่ะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอก สาม ทำคนบันเทิงติดเชื้อและต้องกักตัวจำนวนมาก ล่าสุดอุ้มลักขณาแจ้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าอุ้มลักขณา บอลกฤษณะ และน้องดิสนีย์ติดเชื้อโควิด พร้อมแจ้งไทม์ไลน์ดังนี้วันที่ เจ็ด เมษายนไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาล บี เอ็น เอช หลังทราบผลของเพชรจ้า วันที่ แปด เมษายนกักตัวอยู่ที่บ้าน วันที่ เก้า เมษายนกักตัวอยู่ที่บ้านเพชร โรงพยาบาลแจ้งผลออกมาว่าไม่พบเชื้อ แต่เนื่องจากทางหมอแจ้งว่าให้แยกกันกักตัว ตนเองและครอบครัว จึงได้ติดต่อไปที่เทศบาลตำบลหนองจ้อม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อขอกลับไปกักตัวที่บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นเดินทางจากกรุงเทพมหานครโดยรถตู้ส่วนตัว โดยไม่ได้แวะพักระหว่างทางที่ไหนวันที่ สิบถึงสิบสอง เมษายนกักตัวอยู่บ้านเชียงใหม่ วันที่ สิบสาม เมษายนกักตัวอยู่บ้านอุ้ม สามีและน้องดิสนีย์ เริ่มมีไข้ในวันที่ สิบสี่ เมษายน เดินทางไปตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด วันที่ สิบห้า เมษายนได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาล ว่าตนเองสามีและน้องดิสนีย์ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทั้งสามเข้ารับการรักษาตามมาตรการที่รัฐกำหนดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนน้องการ์ตูนและพี่เลี้ยงน้องดิสนีย์ผลเป็นลบอย่างไม่ติดเชื้อ ขณะนี้อยู่ระหว่างกักตัว และจะเข้าทำการตรวจเชื้อซ้ำอีกครั้ง ด้านดีเจเพชรจ้าวิเชียรที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเข้ารับการรักษาตัวเป็นวันที่ เก้า ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าผลตรวจของน้องไทก้าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเช่นกัน และตอนนี้ลูกชายกำลังเดินทางไปรักษาตัวกับภรรยาค่ะนายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ฝ่ายกฎหมายในฐานะประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง กรณีที่มีกระแสข่าวสมาชิกพรรคตัวย่อสอเสือ ซึ่งมีตำแหน่งทางการเมืองในกระทรวงยุติธรรม ส่งคนไปสอบแทนในหลักสูตรภาษาอังกฤษ ระดับปริญญาเอกของสถาบันแห่งหนึ่ง ให้สัมภาษณ์ว่าในสัปดาห์หน้า หลังเทศกาลสงกรานต์ คณะกรรมการจะเริ่มดำเนินการตามกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริง ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสามารถเจนชัยจิตวณิชผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้โพสต์ Facebook พร้อมภาพใบเกรดของคณะนิติศาสตร์ ว่าตนเรียนกฎหมายอีกใบ และกำลังจะจบในเดือนนี้ ไม่เคยมีประวัติให้ใครไปเรียนแทน ไปสอบแทน ใครให้ข้อมูลว่าใครเป็นแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลต่อสื่อ จนนำไปสู่การฟ้องร้องได้ จะมอบให้ทันที สองแสน บาท เพื่อรักษาปกป้องชื่อเสียงของตนเอง ด้านนายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่า เป็นคนส่งข้อมูลให้ผู้สื่อข่าวช่องหนึ่งเอง นายสามารถจะจ่ายเงินเขาหรือไม่ นายสามารถเป็นนักการเมืองควรจะแสดงสปิริตลาออก ไม่ต้องให้พรรคสอบสวน เพราะการให้คนไปสอบแทนเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ ซึ่งตนเองมีหลักฐานเป็นเอกสารทางราชการ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ดังนั้นนายสามารถไม่ควรออกมาตะแบง จะทำให้พรรคและกระทรวงยุติธรรมเสียหาย ซึ่งตนเองมีหลักฐาน หากเป็นจริงคงต้องไล่นายสามารถออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี ตำแหน่งนี้พรรคไม่ได้เสนอชื่อนายสามารถ แต่มีสวคนหนึ่งฝากมา และในฐานะที่ตนเองเป็นประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ก็ต้องเรียกนายสามารถบุคคลที่เข้าสอบแทน และอาจารย์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงเข้ามาชี้แจงค่ะ